รู้ตัวไหมว่ากำลังเล่นกับอะไร
รู้สิ รู้ทุกอย่างนั่นแหละ และฉันก็จะตามใจคุณทุกอย่างในค่ำคืนนี้
ณัฐมนจับมือใหญ่ขึ้นมาลูบไล้ทรวงอกเปลือยเปล่าของตัวเอง ชักอยากรู้แล้วสิ ว่าเธอยังซิงอยู่หรือเปล่า ถึงกล้าทำอะไรแบบนี้
ถ้าไม่สิง จะไม่นอนด้วยว่างั้น
นิ้วยาวเลื่อนไปแตะที่ริมฝีปากเล็กจิ้มลิ้มช่างเจรจา ใครว่าล่ะ จะจัดให้ชุดใหญ่ไฟกระพริบต่างหาก
งั้นคุณก็ต้อง พิสูจน์แล้วล่ะ
คีรติรู้อยู่เต็มอกว่าตัวเองกำลังคิดและทำอะไรอยู่ แต่แม่นกน้อยที่หลุดออกจากกรงทองจอมยั่วนี่สิ จะรู้ไหมว่าตัวเองกำลังทำอะไร แต่ไม่ว่าอะไรก็ช่าง ตอนนี้เขาไม่มีเวลามานั่งสนใจอีกแล้ว ใบหน้าของคีรติเคลื่อนลงต่ำ กระทั่งริมฝีปากทั้งคู่แตะกัน มันเป็นสัมผัสที่คุ้นเคยอย่างประหลาด แต่เธอแน่ใจว่าไม่เคยมีอะไรกับ